สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่ากันอีกครับ มาเจอกับ ต้นกล้าของว่านช้างผสมโคงหลายต้นเลยครับ ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่จะเรียกว่าต้นกล้าก็ได้ครับ อันนี้บางคนเขาก็เรียก พญาเทครัว เป็นว่านที่เด่นไปในทางเมตตามหานิยมครับ ผมก็มาเจอกับ เครือไม้เลื้อยอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้ผมดูใน Google มานะครับเขาเรียกอบเชยเถา มีหลายชื่อครับอบเชยเถา กำยานตัวเมียหรือว่า ไม้รากหอม เครือเชือก มีหลายชื่อครับ ใบก็จะมีลวดลายสวยงามครับ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ ส่วนมากก็จะเอาไป ทำเป็นพวกยาหอมยาบำรุงหัวใจ รายละเอียดมีครับใน Google ครับมีอยู่มากเลย อบเชยเถา เครือเชือก กำยานตัวเมียมีหลายชื่อครับ เอาไว้ผมจะ พิมพ์รายละเอียดคร่าวๆเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ เพราะตอนนี้ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาพอดีมาเจอพอดีเลย ก็เก็บภาพบันทึกภาพเอามา ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ อบเชยเถา ตำยานตัวเมียหรือว่า ไม้รากหอม มันมีหลายชื่อครับผมก็จำได้ไม่หมด เราจะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไม้เลื้อยครับ ไม้เลื้อยไม้เครือ เอาละครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ